การดับเพลิงโรงงานเก็บกากสารเคมีที่ถูกไฟไหม้นาย เล็กฝันเด่น ทีมงานจับมือกัน ในเวลา 23 นาฬิกาในวันที่ 24 เมษายน 67 ผู้สื่อข่าวรายงานถึงเหตุการณ์ที่นาย เล็กฝันเด่น จรรยาธนากรร่วมกับทีมผู้ดับเพลิงใจกล้าจากทีม ใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ก้าวออกมาช่วยดับเพลิงไฟไหม้ที่โรงงานเก็บกากสารเคมีของบริษัทวินโพรเซส ในตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ทีมเล็กได้เข้ามาช่วยในเหตุนี้ หลังจากที่ได้ช่วยในเหตุการณ์เดิมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อถึงสถานที่เกิดเหตุเล็กฝันเด่น และทีมงานมีแต่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ใช้น้ำเพื่อดับเพลิง ทั้งนี้เนื่องจากไฟไหม้เกิดที่โกดังที่เก็บกระดาษและถังน้ำมันขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นจุดที่เสี่ยงต่อการลุกไหม้อย่างรุนแรง ทั้งนี้ทำให้เล็กและทีมงานต้องเร่งรีบมาช่วย นอกจากนี้เหตุการณ์ยังมีไฟยังคงไม่หยุดตามที่ข่าวได้รายงานทำให้เล็กและทีมงานต้องทำงานหนัก และเร่งดับเพลิงอย่างไม่หยุดนิ่ง ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงต่อชาวบ้านและสิ่งแวดล้อมในบริเวณใกล้เคียง ส่วนสถานการณ์ไฟไหม้ที่ยังคงคับคั่งคือโกดังที่ 3 ซึ่งมีอลูมิเนียมรอส ซึ่งใช้น้ำดับไม่ได้ ซึ่งเหล่านี้เป็นอันตรายและเป็นความท้าทายต่อการดับเพลิงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ปรับแผน โดยใช้ทีมผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท NPC ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านดับเพลิงเข้ามาช่วย นอกจากนี้เพื่อการดับเพลิงที่มีประสิทธิภาพเล็กฝันเด่นและทีมงานยังใช้สาร F500 ซึ่งเป็น Encapsulated Sheet เพื่อดับเพลิง ซึ่งสารดังกล่าวจะไปหุ้มสารเชื้อเพลิง และลดความร้อนได้ดีกว่าน้ำหลายเท่า การเป็นเหตุการณ์ดับเพลิงนี้เป็นการเตือนใจต่อความรุนแรงของการใช้สารเคมี และความสำคัญของการมีการจัดการเคลื่อนไหวที่เหมาะสม รวมถึงการมีการตรวจสอบ และเตรียมการดับเพลิงอย่างเต็มที่ เร่งดำเนินการอย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น และการมีความร่วมมือจากทั้งภาครัฐ และเอกชนในการรับมือกับสถานการณ์เร่งดำเนินการด้วยร่วมกันเพื่อปกป้องความปลอดภัยของชาวบ้านและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ใกล้เคียง